บริษัท Cloud Nine Entertainment จำกัดครับ เป็นต้นสังกัดของน้องไบรท์วชิรวิชญ์ครับ จะขอแจ้งให้ทราบนะครับ เกี่ยวกับว่าผู้ใดเนี่ยไปกล่าวอ้าง กล่าวถึงไปใส่ร้ายบิดเบือน ความจริงต่อสาธารณะอันมีผลกระทบต่อคุณไบรท์เนี่ย ทางบริษัท Cloud Nine เขาจะมีการสืบข้อมูลนะครับ แล้วก็จะมีการฟ้องร้องนะครับ เป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ และเป็นการหมิ่นประมาทให้ก่อความเสียหายครับโดยบริษัทเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้นิ่งนอนใจ แล้วก็ใครที่มีข้อมูลเนี่ยก็สามารถส่งข้อมูลไปให้เขาได้นะครับ โดยทางบริษัทเนี่ยจะดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด และจะไม่มีการยอมความใดๆเกิดขึ้นครับ ก็สืบเนื่องน่าจะเป็นข่าวนะครับ ที่เป็นข่าวเมาส์เรื่องของมือที่สามเอ่ยหรือแม้กระทั่งเรื่องของการที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดครับ แล้วก็ไปพาดพิงเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระเอกนะครับ ทีนี้เนี่ยก็ ต้นสังกัดนะครับของทางคุณไบรท์เนี่ยออกมาบอกเลยนะครับว่าจะเอาผิดกับเรื่องนี้เพราะว่าไม่เป็นความจริงครับ